สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมครับคลิปนี้เราก็จะมาพูดคุยกันหลังเกมครับในเกมที่คาวาซากิฟรอนตาเล่สามารถพลิกล็อกแบบหืดจัดครับเอาชนะวิสเซลโคเบด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งซึ่งได้ประตูจากลูกจุดโทษในช่วงท้ายเกมนะครับได้พูดคุยกันอีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องของสุภโชคครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสลงสนามแต่ว่าแทบจะไม่ได้บอลเลยซึ่งซัปโปโรก็สามารถเอาชนะทางด้านซานเฟรเช่ฮิโรชิมาไปสองประตูต่อหนึ่งตอนนี้ซัปโปโรเองฟอร์มดีมากนะครับสามารถเอาชนะแชมป์บอลถ้วยของลีกครับญี่ปุ่นได้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับซัปโปโรส่วนการลุ้นแชมป์เจลีกตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันกันเลยครับ ลุ้นกันจนถึงนัดสุดท้ายเพราะว่ามารินอสเองวันนี้ถล่มอุระวะเรดไปแบบยับเยินครับสี่ประตูต่อหนึ่งซึ่งสกอร์เนี่ยแอดก็ไม่น่าเชื่อว่าสกอร์จะขาดขนาดนี้ครับสำหรับมารินอสเพราะว่าอุระวะเรดเองก็ไม่ได้หมูนะครับแต่ว่าเกมนี้มารินอสเขามาแรงจริงๆ press ดุดัน press กดดันแล้วก็ทำสกอร์ได้ยิงประตูแรกได้เร็วครับทำให้มารินอสชนะไป สี่หนึ่ง แบบขาดลอยเลยเอาละครับเรามาเริ่มพูดคุยกันหลังเกมกันดีกว่าครับในเกมที่คาวาซากิฟรอนตาเล่สามารถเอาชนะทางด้านของวิสเซลโคเบไปสองประตูต่อหนึ่งซึ่งเกมนี้ชนาธิปก็มีชื่อเป็นตัวสำรองครับแต่ว่าไม่รับโอกาสลงสนามโดยเกมนี้ตัวจริงก็มีทางด้านของจุงซุงยอง มิกิยามาเนะทานิกุจิคุรุมายะและก็โนบุริซาโตะแผงหลังสี่ตัวนะครับส่วนกองกลางครับก็เป็นชุดเดิมและเป็นชุดที่โอนิกิน่าจะมั่นใจที่สุดแล้วในฤดูกาลนี้ครับเพราะว่าส่งลงเล่นเยอะมากในช่วงท้ายของฤดูกาลมีทางด้านของวากิซากะเจ้าสมิธและก็เคนโตะทาชิบานาดะส่วนกองหน้าสามตัวครับในแนวรุกก็มีทางด้านของเอนากะเจ้าเก่าเจ้าเดิมโคบายาชิและก็มาซินโยที่ทำไปหนึ่งประตูนะครับส่วนทางฝั่งของวิสเซลโกเบเกมนี้อันเดสอิเนต้ามีชื่อเป็นสำรองนะครับและถูกส่งลงมาเล่นในครึ่งหลังซึ่งเกมนี้ก็ต้องบอกเลยว่าฟอนตาเล่เนี่ยหืดจัดแบบหืดจัดหนักๆแบบหืดจัดหนักๆเลยครับเพราะว่ากว่าจะยิงได้แล้วก็กว่าจะเซตบอลไปถึงพื้นที่สุดท้ายยากมากครับพอโกเบเองเขารับแน่นสวนเร็วและสวนแต่ละทีก็มีประสิทธิภาพมากๆซึ่งฟอนตาเล่ได้ประตูขึ้นนำก่อนครับจากความผิดพลาดของผู้เล่นวิสเซลโกเบที่สกัดบอลไม่ขาดและเป็นมาซินโยฉวยโอกาสจังหวะความผิดพลาดนั้นสอดขึ้นไปทำประตู หนึ่งศูนย์ ในนาทีที่ ยี่สิบ ของเกมซึ่งดูแล้วถ้าสกอร์แบบนี้รูปเกมแบบนี้ก็น่าจะเข้าทางของฟอนตาเล่แน่นอนครับเพราะได้ประตูขึ้นนำเร็วและก็เล่นในบ้านของตัวเองด้วยแต่รูปเกมไม่เป็นแบบนั้นครับคือหลังจากที่โกเบเสียประตูเนี่ยโกเบก็ press ที่พยายามจะเอาประตูคืนในช่วงครึ่งแรกนะครับโดยฟอนตาเล่เองก็พยายามเซตบอลพยายามบิวอัพเกมเหมือนอย่างที่เคยทำในนัดที่ผ่านๆมาแต่ว่ามันไม่เป็นแบบนั้นครับคือวิสเซลโกเบเขาเกมรับแน่นเกมรับเขาแข็งแกร่งปิดพื้นที่ดีแล้วก็วินัยในเกมรับดีมากครับโดยเฉพาะเกมริมเส้นเนี่ยฟอนตาเล่แทบโจมตีตรงนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าจุดนี้เหมือนโกเบเขาทำการบ้านมาดีครับเอาเกมริมเส้นอยู่หมัดเลยโดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเอนากะแทบไม่ได้บอลครับเพราะว่าโดนปิดเกมริมเส้นหมด ซึ่งทำให้ครึ่งแรกเนี่ยเกมมันสูสีครับไม่ได้ขาดนะฟอนตาเล่เองก็ไม่ถึงกับว่าครองเกมแบบฝ่ายเดียวหลายๆจังหวะเนี่ยโกเบสวนมาก็มีเสียวบ้างครับแล้วโกเบเขาสวนมาแต่ละทีเขาไม่เตะทิ้งเตะขว้างนะเขาสามารถบิวอัพเกมเซตกดดันทางฝั่งฟอนตาเล่ได้แบบเสียวๆเลยครับโกเบก็เป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งแต่ว่าฤดูกาลนี้ฟอร์มไม่ดีเท่านั้นเองซึ่งในช่วงครึ่งแรกก็รูปเกมสูสีครับฟอนตาเล่ไม่ได้เหนือกว่าโกเบก็ไม่ได้แย่กว่าแต่ว่ามีจังหวะพลาดแค่จังหวะเดียวก็คือจังหวะที่มาซินโยฉวยโอกาสทำประตูในจังหวะนั้นครับสอดเข้าไปทำประตูได้ในนาทีที่ ยี่สิบ ของเกมซึ่งก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี่ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เป็นฟอนตาเล่ที่ขึ้นนำส่วนครึ่งหลังครับเหมือนโกเบเขาปรับแผนครับอยากได้ประตูตีเสมอเร็วๆโดยใช้รูปแบบการ press สูงครับ press แดนบนแบบสูงมากแล้วก็ไล่บอลกันน่ากลัวครับรูปแบบ press ของโกเบซึ่งช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ยขึ้นเกมไม่ได้เลยครับเพราะว่าโกเบกด press สูงและก็เป็นอย่างที่โกเบต้องการครับมาได้ประตูตีเสมอในนาทีที่ห้าสิบเอ็ดของเกม จากจังหวะลูกฟรีคิกสุดสวยลูกนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าผู้เล่นโกเบยิงสวยจริงๆครับคือจุดที่ยิงเนี่ยมันไกลมากครับแต่ว่ายิงบอลได้แบบเฉียบขาดจริงๆทำเอาจุงซุงยองเนี่ยเซฟไม่ทันเลยคือจุงซุงยองเองก็ดูเหมือนไม่มีความมั่นใจด้วยครับเกมนี้หลังจากที่เสียประตูเนี่ย หน้าเขาเสียครับหน้าเขาเหมือนเสียใจแล้วก็เหมือนรู้เลยว่าตัวเองผิดพลาดในจังหวะนี้แอดดูแล้วก็เป็นการยืนตำแหน่งที่ผิดพลาดด้วยน่าจะคิดว่าผู้เล่นโกเบเนี่ยจะเปิดแต่เขายิงเลยแล้วยิงสวยด้วยครับเข้ามุมเข้าสามเหลี่ยมไปเลยก็เป็นประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ของวิสเซลโกเบในนาทีที่ห้าสิบเอ็ดซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยโกเบก็เล่นดีขึ้นเรื่อยๆครับเล่นดีขึ้นตามลำดับส่วนฟอนตาเล่เองก็เกมมันตื้อครับเล่นรูปแบบเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนรูปแบบการเล่นมากมายคือแอดดูตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลจนถึงช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยฟอนตาเล่เล่นแบบเดิมเลยครับคือเน้นเซตแบบนี้แหละเน้นเซตไปเรื่อยๆแต่ถ้าโดน press ทั้งเกมเมื่อไหร่มันจะเป็นเกมที่ยากแบบนี้ทุกเกมครับอย่างนัดที่เจอกับโชนันเบลมาเร่ก็โดน press แบบนี้แล้วก็เป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่ยากแต่ถ้าฟอนตาเล่ไปเจอกับทีมที่เน้นรับอย่างเดียวไม่ได้ press แบบนั้นฟอนตาเล่ชอบครับคือเขาสามารถสร้างสรรค์เกมได้ซึ่งเกมนี้ไม่เป็นอย่างนั้นครับโกเบ press สูงและ press ทั้งเกม press ไม่หยุดด้วยครับไล่บอลกันทุกจังหวะจนทำเอาโอนิกิเนี่ยต้องถึงกับเปลี่ยนตัวครับซึ่งก็มาถึงนาทีที่หกสิบแท็กติกเปลี่ยนตัวของฟอนตาเล่น่าจะมาแล้วครับและโอนิกิก็เปลี่ยนตัวจริงๆแต่เป็นการเปลี่ยนทางด้านของเรียวตะโอชิมะซึ่งไม่ใช่ชนาธิปนะครับเพราะว่าเป็นตำแหน่งเดียวกันแต่โอนิกิเขาเลือกโอชิมะลงมาแทนทางด้านของจาวสมิธซึ่งแอดก็เคยบอกไว้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าเรียวตะโอชิมะหายเจ็บเมื่อไหร่เนี่ยโอนิกิก็พร้อมที่จะให้โอกาสเป็นคนแรกเสมอครับเพราะว่าเรียวตะโอชิมะอยู่กับทีมมานานแล้วไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายหายเจ็บปั๊บฟิตปั๊บเล่นได้เลยอย่างเกมนี้ที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาก็ได้รับโอกาสลงสนามทันทีนะครับสำหรับเรียวตะโอชิมะซึ่งโอนิกิก็ไม่เลือกชนาธิปนะครับหลังจากที่เปลี่ยนเรียวตะโอชิมะลงไปเนี่ยเกมก็ยังเป็นรูปแบบเดิมยังเป็น pattern เดิมซึ่งโอนิกิก็เลือกที่จะเปลี่ยนตัวอีกครั้งครับในนาทีที่ เจ็ดสิบ โดยการเปลี่ยนตัวครั้งนี้ก็ส่งกองหน้าลงมาครับอย่างเคชิเนนและก็เจเซลโดยถอดยาสุโตะวากิซากะออกโนบุริซาโตะออกเพราะว่ารูปเกมในตอนนั้นเกมเริ่มตื้อครับสำหรับฟอนตาเล่เซตยังไงก็เจาะทางโกเบไม่เข้าและโดนโต้กลับมาเนี่ยเสียวด้วยครับจนจะเสียด้วยโดยเปลี่ยนลงมาเนี่ยเหมือนโอนิกิเขาจะเลือกใช้ลูกโยนเป็นส่วนใหญ่ครับ หลังจากที่เปลี่ยนเจเซลลงมาแล้วก็เคชิเนลงมาแต่ก็ยังไม่ได้ผลครับจนกระทั่งฟอนตาเล่เนี่ยมาได้จุดโทษจากการเรียกฟาวล์ของยูโคบายาชิซึ่งจังหวะนั้นค่อนข้างดราม่ามากเลยครับเพราะว่าทีแรกเนี่ยผู้ตัดสินให้เป็นนอกกรอบแต่ไปเช็ค วี อาร์ ดูแล้วเป็นในกรอบเขตโทษให้เป็นจุดโทษและเป็นเอนากะที่ยิงเข้าไปครับซึ่งเอนากะเองจังหวะนี้ไม่เคยเห็นเลยครับเอนากะเนี่ยกดดันมากๆคือถ้ายิงไม่เข้าโอกาสที่จะอดลุ้นแชมป์มีสูงเพราะว่าในช่วงท้ายเกมเป็นนาทีที่แปดสิบแล้วและลูกนี้ก็ยิงไปติดเซฟหน่อยๆด้วยแต่ว่าบอลยังเข้าประตูหลังจากที่บอลเข้าเนี่ยปฏิกิริยาของเอนากะก็ดีใจมากๆครับถึงขนาดที่ทุบพื้นสนามเลยซึ่งไม่เห็นบ่อยๆที่เอนากะจะเป็นแบบนี้ครับเพราะปกติเขายิงได้ เขาจะไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่แต่เกมนี้ดีใจแบบสุดเหวี่ยงเหมือนกัน ซึ่งก็ทำให้จบเกมเป็นทางฝั่งของฟอนตาเล่ที่เอาชนะทางด้านของวิเซลโกเบไปสองประตูต่อหนึ่งทำให้ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์เจลีกอยู่โดยแต้มยังตามหลังมารินอสอยู่สองแต้มครับเพราะว่ามารินอสเองก็ชนะทางด้านของอุราวะเรดไดมอนด์ไป สี่หนึ่ง เหมือนกันนัดสุดท้ายเนี่ยลุ้นกันมันแน่นอนครับส่วนเกมนี้ชนาธิปสงกระสินของเรามีชื่อแต่ว่าไม่ได้ลงสนามก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าโอนิกิเนี่ยไม่มั่นใจชนาธิปอยู่แล้วกับแมตช์แบบนี้เพราะชนาธิปเองยังต้องปรับตัวอีกเยอะครับกับฟอนตาเล่โอนิกิก็เลือกที่จะใช้ฝั่งของเดลต้าโอชิมะลงมาแทนและก็ระยะโทโนะที่ลงมาในช่วงใกล้หมดเวลาไม่เลือกชนาธิปนะครับจริงๆก็อาจจะต้องปรับตัวอีกหนึ่งฤดูกาลสำหรับชนาธิปในฤดูกาลหน้าส่วนทางฝั่งของคอนซาโดเรซัปโปโรครับถือว่าพลิกล็อกเหมือนกันที่สามารถเอาชนะทางด้านของซาเวเช่ฮิโรชิมาไปสองประตูต่อหนึ่งโดยเกมนี้ก็มีชื่อของสุภโชคสารชาติเหมือนกันนะครับเป็นตัวสำรองถูกเปลี่ยนลงมาในนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดของเกมครับแทนมิยาสวะซึ่งเกมนี้เนี่ยซัปโปโรได้ประตูขึ้นนำก่อนครับจากชินโชโคโรกิที่เกมนี้เก็บบอลได้ดีเลยโชว์ลีลาค่อนข้างมากนะครับแต่ก็มาโดนตีเสมอในนาทีที่สามสิบเจ็ดอีกและสุดท้ายมิยาสวะก็มายิงขึ้นนำในนาทีที่ห้าสิบห้าและโค้ชมิชาก็เลือกที่จะส่งสุภโชคลงมาแทนมิยาสวะซึ่งสุภโชคลงมาเนี่ยโอกาสได้บอลค่อนข้างน้อยแล้วครับเพราะเกมตอนนั้นซัปโปโรนำแล้วต้องการผลสกอร์แบบนี้ทำให้เกมรุกเนี่ยซัปโปโรไม่หวังแล้วหันมาเล่นเกมรับแทนพอบอลถึงเท้าใครปั๊บหวดขึ้นหน้าอย่างเดียวครับให้กองหน้าเก็บทำให้สุภโชคไม่มีโอกาสได้บอลเลยหลังจากที่ลงมาในนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดมีเวลาในสนามเกือบยี่สิบนาทีนะครับแต่ว่าโอกาสได้บอลน่าจะหนึ่งครั้งด้วยซ้ำเรียกง่ายว่าแทบไม่ได้บอลเลยสำหรับสุภโชคอุตส่าห์มีโอกาสลงสนามแล้วแต่ว่าถ้าโดนเปลี่ยนในช่วงที่ทีมนำไม่ขาดเนี่ยรูปแบบการเล่นจะเป็นอย่างนี้ครับสุภโชคแทบจะไม่ได้บอลเลยเพราะว่าจะเล่นเกมรับซะส่วนใหญ่แต่ว่าถ้าโดนเปลี่ยนในช่วงที่ทีมนำเยอะหรือว่าทีมยังต้องการประตูแบบนั้นสุภโชคจะมีส่วนร่วมกับทีมมากซึ่งวันนี้ก็อย่างที่เห็นครับสุภโชคไม่ได้ครองบอลเลยแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับที่ยังได้โอกาสลงสนามอยู่มิชาก็ยังไว้ใจที่กล้าส่งลงขนาดนี้ในเกมที่ค่อนข้างกดดันเลยและก็เป็นผลดีด้วยที่ซัปโปโรชนะโดยแมตช์หน้าเนี่ยซัปโปโรจะต้องพบกับซิมิชูเอสพาวครับโดยแมตช์สุดท้ายไม่ต้องลุ้นอะไรเลยครับซัปโปโรรอดตกชั้นไปที่แน่นอนแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่มิชาน่าจะให้โอกาสสุภโชคและก็น่าจะลองสุภโชคมากขึ้นไม่แน่นะครับแมตช์สุดท้ายเนี่ยสุภโชคอาจจะได้ลงเป็นตัวจริงด้วยซ้ำส่วนอีกคู่หนึ่งครับก็เป็นทางด้านของคาวาซากิฟอนตาเล่ ที่จะต้องพบกับ เอฟ ซี โตเกียวในวันเสาร์ที่ ห้า พฤศจิกายนนี้เวลาเที่ยงตรง ซึ่งฟอนตาเล่ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ขอแค่ชนะโตเกียวอย่างเดียวพอ และก็ลุ้นให้มารินอสเนี่ยแพ้วิสเซลโคเบ ฟอนตาเล่ก็จะคว้าแชมป์ทันทีนะแอดก็ยังลุ้นให้คว้าแชมป์เจลีกนะ ถ้าได้ลงนัดสุดท้ายด้วยยิ่งดีครับสำหรับชนาธิปยังไงก็รอชมรอยตามกันได้เลยครับวันเสาร์ที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ เอาละครับส่วนคลิปนี้ครับแอดก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการพูดคุยหลังเกมแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับคุยหลังเกมในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ